ค่ะ หลังจากที่เราได้เส้นโครงเสื้อทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาทำชิ้นหน้าก่อนนะคะ ซึ่งโอเค เริ่มจากเราหาคอห่างก่อนนะคะ ก็คือจากเส้นคอ เส้นคอเนี่ยนะคะ เราเริ่มที่ริมกระดาษนะคะ วัดออกมา หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็หาคอสูงนะคะ จากที่เราวัดเข้า หกจุดห้า วัดออกเนี่ย หกจุดห้า แล้วเนี่ย เราก็วัดสูงขึ้น เจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ จากเส้นปลายไหล่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาหาไหล่กว้างนะคะ ซึ่งกฎของไหล่กว้างก็คือไหล่กว้างหารสองนะคะ ในที่นี้ก็คือ สามสิบแปด หารสอง เท่ากับ สิบเก้า เซนติเมตร เราก็จะวัดจากริมกระดาษนะคะ ออกมานะคะ ที่เส้นแบ่งครึ่งเนี่ยนะคะ วัดออกมา สิบเก้า เซนติเมตร จุดไว้ แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปหาคอสูง นะคะ จากนั้นเราก็หาบ่าหน้านะคะ กฎของบ่าหน้าก็เหมือนกันก็คืออ่าบ่าหน้าหารสองนะคะ ในที่นี้เราก็คือบ่าหน้าเรา สามสิบสาม หารสอง ก็เท่ากับ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จุดเส้นไว้ได้เลย แล้วก็ตีเส้นเชื่อมลงมานะคะ ระหว่างเส้นไหล่กับเส้นบ่าหน้านะคะ จากนั้นเราก็หากฎรอบอกนะคะ รอบอกของเราเนี่ย กฎของเราก็คือรอบอกบวกหกหารสี่ แล้วจากนั้นก็บวกหนึ่งนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยเราก็คือรอบอกของเราเนี่ย แปดสิบหก บวกหก ก็เท่ากับ เก้าสิบสอง หารสี่ จะเท่ากับ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วเราบวกหนึ่ง เราก็จะได้ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ อาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะ ตามไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เปิดซ้ำๆบ่อยๆ ก็จะเข้าใจเองนะคะ จากนั้นเราก็ไปหาที่สะโพกใหญ่เลยนะคะ รอบสะโพกใหญ่นะคะ ที่กฎของรอบสะโพกใหญ่ก็คือสะโพกใหญ่บวกสี่ หารด้วยสี่ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะคะ ก็ทีนี้ก็คือ เก้าสิบสอง บวกสี่ เท่ากับ เก้าสิบหก หารสี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ง่ายๆไปที่เส้นสะโพกใหญ่วัด ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็จุดไว้ได้เลย แล้วก็ตีเส้นนะคะ ลงมาระหว่างเส้นอกกับเส้นสะโพกใหญ่ หลังจากนั้นเราก็ที่เส้นเอวนะคะ เราวัดวัดเข้ามานะคะ สองจุด สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ตีเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้ง โค้งสวยๆไปเป็นเส้นเอวนะคะ เส้น เส้นคอดเอวนะคะ แล้วก็ไปคอดไปที่ curve ไปที่สะโพกนะคะ สวยๆนะคะ อันนี้เราต้องฝึกกันนะคะ คือของเราเนี่ยเราจะพยายามไม่ใช้อ่า ไม้อ่าไม้บรรทัดนะคะ ไม้ ไม้ ไม้นกแก้วนะคะ เราจะใช้ เราจะใช้มือของเราเนี่ยนะคะ วาด freehand นะคะ ฝึกเอาไว้เนาะ เราจะได้เก่งๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็หลังจาก หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย เราก็โค้งตรง รอบรักแร้นะคะ ได้รักแร้เราก็จะได้เสื้อแบบไม่มีเกล็ด นะคะ ค่ะเราอาจจะลากเส้นเบาๆก่อนนะคะ พอเรามั่นใจแล้วเนี่ย เราก็ค่อยขีดเส้นให้สวยงามนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ช่วยนะคะ บังคับเส้นทางก็ได้นะคะ ให้สวยงาม นะคะ แค่นี้เราก็ได้บล็อกเสื้อชิ้นหน้าแบบไม่มีเกล็ดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปชิ้นหลังเลยนะคะ